100 บาทจ้ะ
ฮะ อะไรนะครับ
หูตึงหรือไง ก็บอกว่า100 บาทไง
แต่ว่าเมื่อกี้ผมหยิบมามัน40 บาทนะครับ
จะ40 บาทได้ยังไง เนี่ย100 บาท ป้ายก็ติดอยู่
งั้นผมไม่เอาแล้วก็ได้ครับ
เอ้า แบบนี้ได้ยังไง ไม่เอาไม่ได้ ดึงลงมาแล้วยังไงก็ต้องซื้อ
แต่ผมมีเงินอยู่แค่นี้เองนะครับ
ไม่รู้แหละ ดึงลงมาแล้วยังไงก็ต้องซื้อ จ่ายมา
ก็ได้ครับ
แค่นี้แหละก็สิ้นเรื่อง เอา ไปได้แล้ว เกะกะลูกค้าคนอื่นเขา
นี่ค่ะ100 บาท
100 บาทอะไรคะคุณลูกค้า 200 บาทค่ะ
ฮะ200 บาท เป็นไปได้ยังไงอะคะ เมื่อกี้ฉันดูราคามันยัง100อยู่เลยนะคะ
ฉันว่าสงสัยคุณลูกค้าเนี่ยจะตาฝาดแล้วล่ะค่ะ นี่ไงคะ ป้ายก็ติดอยู่ว่า200
ส้มอะไรอะแพ็คละตั้ง200แพงจังเลยค่ะ
เอ้า เป็นคนหยิบมาเอง ถ้าแพงแล้วจะหยิบมาทำไมคะ จ่ายมาเลยค่ะ200
ก็ได้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ 100 บาทค่ะ
100 บาทเหรอคะ ฉันนึกว่า50 บาทซะอีก
คราวหลังเนี่ยก็ดูป้ายให้ดีๆก่อนนะคะคุณลูกค้า100 บาทค่ะ
ค่ะค่ะ
ขอบคุณค่ะ โอ้ยฉลาดจริงๆเลยเราขายของได้เท่าเดิมแต่ว่าได้เงินตั้ง2 เท่าแน่ โอ้ย ทำไมฉลาดแบบนี้เนี่ย
ทำแบบนี้ได้ยังไงอะเร็วจริง
ปลาเค็มถุงตั้ง100จะบอกแม่ยังไงดีเนี่ย
น้องคะ ใช่น้องที่เพิ่งซื้อของร้านสะดวกซื้อเมื่อกี้หรือเปล่า โห ปลาเค็มตัวละ100เกิดมาเพิ่งเคยเจอ เนี่ย พี่ก็เพิ่งเจอข้าวสารถุงละ100มาเหมือนกัน
พี่ซื้อร้านนั้นมาเหมือนกันเหรอครับ
ก็ใช่นะสิ ร้านอะไรก็ไม่รู้ ของก็เหมือนร้านอื่นๆ แต่ขายแพงมาก ไม่น่าพลาดซื้อเลย
ร้านนั้นอะจริงๆไม่ได้ขายของแพงหรอกนะคะ แต่ว่าเราโดนหลอกค่ะ
หมายความว่าไงครับพี่
นี่พวกเราโดนโกงราคาเหรอคะ
ใช่ค่ะ พนักงานผู้หญิงคนนั้นน่ะเขาเอาป้ายราคาปลอมมาแปะทับป้ายราคาจริงค่ะ
หืม ชั่วมาก
แบบนี้เราปล่อยไว้ไม่ได้นะครับ ไม่งั้นเขาต้องไปโกงคนอื่นอีกแน่
ใช่ พี่จะไม่ยอมปล่อยให้คนชั่วๆเนี่ยลอยนวลไปแบบนี้หรอก พี่คิดแผนจัดการยีเจนั่นไหมล่ะ
แผนอะไรเหรอครับ
ก้มหน้ามาใกล้ๆสิ เดี๋ยวพี่เล่าให้ฟัง
500 บาทค่ะ
500เหรอคะ ไหนคะ ขอดูหน่อยค่ะ แม่คะดูผิดแล้วล่ะค่ะ นี่มัน50 บาทค่ะ ไม่ใช่500
50 บาท เป็นไปได้ไงอ่ะ ก็เมื่อกี้
เมื่อกี้อะไรเหรอคะ
เนี่ย เธอตั้งใจโกงราคาฉันใช่ไหม
คุณรู้ได้ยังไงคะว่าฉันโกง เอ๊ะ หรือว่าคุณเคยโกงคะ
พูดเรื่องอะไร ไม่เห็นรู้เรื่องเลย เอาของฉันคืนมาเลยนะ นี่ไง เอาป้าย50 บาท มาแปะทับราคา500 บาท โกงฉันนี่
ว่าแต่คนอื่นเขาโกง ตัวเองไม่โกงเลยมั้ง
พูดเรื่องอะไร ไม่เห็นรู้เรื่องเลย ใครโกงใคร
ฉันคิดไว้แล้วแหละว่าแกต้องแถ โชคดีนะที่ฉันรอบคอบ ฉันเก็บหลักฐานไว้หมดละ
นี่ พวกแกรวมหัวกันหลอกฉันเหรอ
อย่าเรียกว่าหลอกเลย เรียกว่าเอาคืนจะดีกว่า คนอะไรอะโกงได้แม้กระทั่งเด็ก
ถ้าคุณซื่อสัตย์ตั้งแต่แรกอะพวกเราก็ไม่ต้องทำแบบนี้แล้วค่ะ
พี่แอนมีเรื่องอะไรกันเหรอคะ
เออคุณกลัดคะคือ
คุณเป็นใครเหรอคะ รู้จักกับผู้หญิงคนนี้ด้วยเหรอ
อ๋อ พอดีฉันเป็นนายจ้างของผู้หญิงคนนี้ค่ะ
ถ้างั้นดีเลยค่ะ คุณมาก็ดีแล้ว คุณเนี่ยจะได้รู้ว่าพฤติกรรมของลูกจ้างเนี่ยเป็นยังไง
ผู้หญิงคนนี้แอบเอาป้ายราคาปลอมมาทับป้ายราคาจริง นี่ค่ะ คลิปหลักฐาน
พี่แอนทำแบบนี้ได้ไงคะ เสียแรงที่หนูสงสารและให้โอกาสพี่ทำงาน หนูไม่คิดเลยนะคะ ว่าพี่จะมาทำแบบนี้ในร้านของหนู
คุณคะ คือว่าฉันจะขอมาสมัครงานที่ร้านนะคะ ได้ไหมคะ
ขอโทษด้วยนะคะ ตอนนี้ยังไม่ได้รับพนักงานเพิ่มอะค่ะ
นะคะ รับฉันหน่อยเถอะนะคะ ถือว่าสงสาร ฉันตกงานแล้วก็ไม่ได้กินข้าวมาหลายวันแล้วอะค่ะ แล้วตอนนี้ก็ไม่มีเงินติดตัวเลยสักบาทอะค่ะ ถือว่าทำบุญเถอะนะคะ
ก็ได้ค่ะ
จริงเหรอคะ
แต่ที่ฉันรับเพราะว่าสงสารหรอกนะคะ แต่พี่ต้องรับปากนะคะว่าจะต้องตั้งใจทำงานแล้วก็ซื่อสัตย์สุจริตค่ะ
ค่ะ ฉันรับปากค่ะ ว่าจะตั้งใจทำงาน แล้วก็ทำให้ดีที่สุด ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ คุณกลัดคะ ฉันขอโทษนะคะ ฉันผิดไปแล้วอะค่ะ
พี่ไม่ต้องขอโทษค่ะ ในเมื่อพี่ทำผิด พี่ก็ต้องยอมรับผลกระทำของตัวเอง หนูขอไล่พี่ออกนะคะ
คุณกลัดคะ อย่าไล่ฉันออกเลยนะคะ ฉันขอโทษค่ะ ฉันยอมรับผิดทุกอย่างเลยอะค่ะ เมตตาฉันเถอะนะคะ อย่าไล่ฉันออกเลยนะคะ
แค่ไล่ออกก็ถือว่าหนูเมตตาแล้วนะคะ ถ้าหนูไม่เมตตาหนูแจ้งตำรวจมาจับพี่แล้ว อ๋อ แล้วก็เงินที่โกงไปอะค่ะ เอามาคืนด้วยทั้งหมดนะคะ
ค่ะค่ะ คุณกลัด นี่ค่ะ เอาคืนไปให้หมดเลยนะคะ นี่ค่ะ พี่จะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วอะค่ะ พี่ขอโทษนะคะ คุณกลัด
หนูหวังว่าจะเป็นเช่นนั้นค่ะ เชิญค่ะ ออกไปจากร้านของหนู
คุณกลัดคะ คุณกลัดอย่าไล่พี่ออกเลยนะคะ
เชิญค่ะ ก่อนที่หนูจะเปลี่ยนใจโทรแจ้งตำรวจ ฉันต้องขอโทษด้วยนะคะ ที่รับคนไม่ดีเข้ามาทำงานที่ร้าน จนทำให้ลูกค้าเดือดร้อน เพื่อเป็นการไถ่โทษ ฉันขอชดใช้ความผิดโดยการคืนเงินให้ และมอบสินค้าภายในร้านฟรี2ชิ้นได้ไหมคะ
เฮ้ย จริงเหรอคะ แต่ความจริงไม่ต้องให้ก็ได้นะคะ แค่เราได้เงินคืนแล้วก็เอาผิดคนชั่วได้แค่นี้เราก็ดีใจแล้วค่ะ
เอาไปเถอะค่ะ ฉันจะได้สบายใจ ถือว่าฉันขอนะคะ
โห ขอบคุณมากเลยนะคะ
ค่ะ เชิญเลือกได้ตามสบายนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
อืม90 บาท อืม
พี่ครับ ผมจ่ายแบงค์500ไป พี่ต้องทอน410 บาทสิครับ
อะไร ไอ้หนู อย่ามามั่วนะ แบงค์500อะไร เมื่อกี้เนี่ย ให้แบงค์ร้อยฉันมานี่ไง
ผมไม่ได้มั่วนะครับ ผมจ่ายแบงค์500ไปจริงๆ ยายให้ผมมาเมื่อเช้า
เอาตังค์นี่ไปซื้อข้าวสารลูก
ครับยาย
อันนี้เป็นแบงค์500ใบสุดท้ายของเรานะลูก ใช้ประหยัดประหยัดหน่อยนะ
ครับยาย เงินนั่นเป็นเงิน500 บาทสุดท้ายของผมกับยายเลยนะครับ
นี่น้อง เป็นเด็กเป็นเล็กเนี่ยคิดจะโกงแล้วเหรอฮะ
ผมเปล่านะครับผมไม่ได้โกงจริงๆ
คุณคะ ฉันว่าคุณลองเช็คกล้องวงจรปิดหน่อยก็ได้นะคะว่าเด็กคนนี้จ่ายแบงค์อะไรไปอะ
นี่ คุณคิดว่าฉันโกงเด็กเหรอ
เปล่านะคะ แต่ดูท่าทางของเด็กคนนี้ น้องไม่น่าจะโกหกนะคะ
อ้าวถ้าอย่างนั้นก็ว่าฉันโกหกอะสิ
ไม่ใช่นะคะ
ดูแล้วเป็นพวกเดียวกันสินะ นี่ไอ้หนูฉันเปลี่ยนใจแล้วฉันไม่ขายให้แล้วเอาข้าวฉันคืนมาแล้วก็เอาเงินคืนไปเอาเหรียญ10ฉันคืนไปด้วย
แต่ว่าเงินผมเป็นแบงค์500จริงๆนะครับ
นี่ยังไม่เลิกโกหกอีกเหรอฮะเป็นเด็กเป็นเล็กเนี่ย สภาพแบบเนี้ยไปบอกใครใครก็จะเชื่อว่าแกมีเงิน500รีบไปเลยถ้าไม่รีบไปนะฉันจะแจ้งตำรวจมาจับแก ยัง ไม่ไปอีก รีบไปเลยไอเด็กเหลือขอไป
คุณคะ เป็นแม่ค้าพูดจากับลูกค้าแรงขนาดนั้นได้ยังไงคะ
ทำไม นี่ร้านฉัน ฉันจะพูดกับใครยังไงก็ได้ถ้าไม่พอใจเนี่ยก็ไม่ต้องซื้อ
ได้ งั้นฉันเปลี่ยนใจไม่ซื้อแล้วค่ะ
จ้า นึกว่าฉันจะง้อเหรอ
เจ๊ครับเท่าไหร่ครับ
90 บาทจ้ะ
นี่ครับ
นี่ค่ะเงินทอน910 บาท
ได้ครับ เออ ไม่ครบนะครับ410 บาทเองครับขาดตั้ง500อ่ะ
เอ้า เมื่อกี้ฉันก็ว่าฉันหยิบแบงค์500ให้ไปแล้วนะคะ
นี่ครับไม่เชื่อก็ดูครับ
เออ จริงด้วยสงสัยฉันจะสับสนนะคะ นี่ค่ะ
ขอบคุณครับ อุ้ยตังหล่นนะครับ ผมไปก่อนนะครับ
ค่ะ อะไรวะ
น้องจ๊ะ น้องจ่ายแบงค์500ไปจริงๆเหรอ
จริงๆครับ ผมไม่ได้โกหกนะครับ ผมสาบานเลย
ถ้าน้องยืนยันว่าน้องไม่ได้โกหกเนี่ยงั้นก็แสดงว่าผู้หญิงคนนั้นตั้งใจจะโกงน้องจริงๆ คนเราสมัยนี้โกงได้แม้กระทั่งเด็ก
เงินนั่นเป็นเงิน500 บาทสุดท้ายของผมกับยายจริงๆ ผมจะทำยังไงดีครับ ข้าวก็ไม่ได้ซื้อ แถมยังโดนโกงเงินไปอีก
พี่มีอยู่400พอดีอะ รับไปนะ
พี่จะให้ผมทำไมครับ พี่ไม่ได้เป็นคนโกงเงินผมไปซะหน่อย
รับไว้เถอะจ้ะพี่อยากช่วย เงิน500บาทนั่นน่ะเป็นเงิน500บาทสุดท้ายของน้องกับยายไม่ใช่เหรอน้องกับยายคงจะลำบากมากอะ
แล้วพี่ช่วยผมแบบนี้ พี่ไม่ลำบากเหรอครับ
ไม่เป็นไรหรอกจ้ะเดี๋ยวพี่หางานทำได้เนี่ยเดี๋ยวพี่ก็มีเงินแล้ว
พี่ตกงานอยู่เหรอครับ แล้วพี่มาช่วยผมทำไม
รับไปเถอะจ้ะพี่เอาตัวรอดได้ไม่ต้องห่วงนะ
แต่ว่า
รับไว้เถอะจ้ะ แล้วก็เอาเงินเนี่ยกลับไปซื้อข้าวสารนะแต่ว่าอย่ากลับไปซื้อร้านเดิมล่ะเพราะว่าแม่ค้านิสัยไม่ดี
ขอบคุณครับพี่
งั้นเดี๋ยวพี่กลับบ้านก่อนนะ บ๊ายบาย
น้องรับไปสิ
พี่ซื้อข้าวสารให้ผมเหรอครับ
ความจริงพี่ก็ไม่ได้ซื้อหรอกนะ พี่แค่เอาคืนแม่ค้าคนนั้นนิดหน่อย
แล้วพี่เอาคืนเขายังไงล่ะครับ
พี่ว่า เราไม่ต้องรู้หรอก มันไม่น่าเลียนแบบเท่าไหร่อ่ะ เดี๋ยวพี่ขอตัวกลับบ้านก่อนนะ
นี่คุณตามฉันมาเหรอ
คือ มันไม่ใช่แบบนั้นนะครับคือว่าคุณเดี๋ยวก่อนครับฟังผมก่อนสิ
เจ็ดตามมานะ
คุณ ช่วยฟังผมก่อนสิครับ
ปล่อยจะได้ไอ้โรคจิต
ผมไม่ใช่โรคจิตนะครับ
ถ้าไม่ใช่โรคจิตแล้วตามมาทำไมฮะ
คือว่า ผมเห็นคุณ ช่วยเด็กผู้ชายคนนั้นที่โดนโกงอยู่ร้านสะดวกซื้อครับ
อ๋อ เรื่องนั้นเหรอคะ แต่ทำไงได้คะก็เด็กผู้ชายคนนั้นน่าสงสารออก
คุณเป็นคนดีมากเลยนะครับแถมยังมีน้ำใจอีกอะ
ขอบคุณนะคะ นี่คุณตามมาบอกฉันแค่นี้เหรอคะ
ครับ คือว่า ผมอยากจะมาขอบคุณแทนเด็กชายคนนั้นนะครับ
ยินดีค่ะ ถ้าไม่มีอะไรแล้วฉันกลับบ้านก่อนนะคะ
ครับ
กลับมาแล้วเหรอพี่เป็นยังไงบ้างได้งานไหม
ยังเลยอะไปไหนก็เต็มหมดเลยอะแต่ว่าไม่ต้องห่วงนะวันนี้ไม่ได้เนี่ยพรุ่งนี้ก็ต้องได้แน่นอน หิวยัง งั้นรอแป๊บนะเดี๋ยวพี่ต้มมาม่าให้ วันนี้ก็กินมาม่าไปก่อนเนาะ
แล้วพี่ไม่กินเหรอ
อ๋อ พี่กินมาจากข้างนอกแล้วอะ
อย่ามาโกหก ไม่มีเงินก็บอกมาเถอะนะ
ใครบอกว่าพี่โกหก กินไปเถอะน่ะเดี๋ยวพี่เอากระเป๋าไปเก็บก่อนละกัน มาจากไหนเนี่ย สวัสดีค่ะ ฉันเป็นคนที่โทรหาคุณเมื่อกี้นะคะ ไม่ทราบว่าคุณเป็นใครเหรอคะ พอดีว่าฉันเจอเบอร์ของคุณอยู่ในกระเป๋าของฉันนะคะ พร้อมกับเงินจำนวนหนึ่งอะ คุณนั่นเองอะ
ใช่ครับผมเอง แล้วผมเนี่ย ก็เป็นคนเอาเงินใส่ไว้ในกระเป๋าของคุณด้วยครับ
เดี๋ยวนะคะ เมื่อกี้คุณเป็นคนบอกว่าคุณเอาเงินใส่ในกระเป๋าของฉันเหรอคะ ตั้งแต่เมื่อไหร่อะคะ
ก็ตอนที่เราแยกย้ายกันไงครับ
อ๋อ แต่ฉันไม่เข้าใจอะค่ะ คุณทำแบบนั้นทำไมอะคะ
ก็เพราะว่าผมเห็นคุณเนี่ย ยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือคนอื่นทั้งๆที่ตัวเองก็ลำบากอยู่ ผมเห็นแบบนั้นเนี่ย ผมก็เลยอยากจะช่วยเหลือคุณบ้างครับ
แล้วทำไมคุณถึงมาช่วยคนที่ไม่รู้จักด้วยล่ะคะ
ก็เหตุผลเดียวกับที่คุณช่วยเหลือเด็กผู้ชายคนนั้นแหละครับ
อ๋อ ขอบคุณมากนะคะ ไว้ถ้าฉันมีโอกาสเนี่ย ฉันสัญญาว่าฉันจะตอบแทนบุญคุณคุณอย่างแน่นอนค่ะ
งั้นเอางี้ไหมครับ ตอนนี้บริษัทของผมเนี่ยต้องการพนักงานเพิ่มอยู่พอดี สนใจร่วมงานด้วยกันไหมครับ
จริงเหรอคะ คุณพูดจริงเหรอคะ สนใจค่ะ ฉันกำลังหางานทำอยู่พอดีเลยค่ะ
งั้นคุณไปกรอกเอกสารกับฝ่ายบุคคลได้เลยนะครับ แล้วพรุ่งนี้เรามาเริ่มงานกันได้เลย
ได้ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณจริงๆค่ะ
ครับ พรุ่งนี้เจอกันนะครับ
ค่ะ เจอกันค่ะ